แค่ขยับก็เป็นข่าว รายการข่าวกิจกรรมงานบุญ วาไรตี้ ทางช่องบุญปู่ก่ำพันปี ขยับวันแรกนี้ก็จะพาไปเลาะรั้วกำแพงวัด ไปเก็บเอาเรื่องราวข่าวคราวมาฝากผู้ชมผู้ฟังทุกท่าน ที่กำลังชะเง้อคอ รอชมอยู่หน้าจอ มือถือ iPhone iPad สมาร์ทโฟน จนกระทั่งไปถึงแท็บเล็ตที่เด็กๆใช้เรียนออนไลน์กัน ก็ยังไม่วายที่จะต้องใจจดใจจอรอชมว่าจะมีข่าวดีๆอะไรเกิดขึ้นกับพระพุทธศาสนาบ้าง สมหวังแน่คราวนี้พี่น้องทั้งหลาย มา เราเจอแต่ข่าวน่าสลดทั้งปลดทั้งปราบทั้งกำราบทั้งกำชับมาก็มากมาย มาชมเรื่องดีๆให้ชื่นอกชื่นใจกันบ้าง แต่ก็อย่างว่าละนะ ถ้าชมแล้วถูกอกถูกใจถูกพระทัยม่วนคักหลายก็ขอให้กด ซับสไครบ์สั่นกระดิ่งให้นำแน่เด้อ มาพบกับข่าวแรกกันเลยสำหรับกิจกรรมงานบุญดีๆในเดือนตุลาคมของปีนี้ ในวันที่หนึ่งถึงวันที่สามตุลาได้จัดให้มีการอบรมเพิ่มศักยภาพความรู้ความสามารถของเจ้าอาวาสและไวยาวัจกรของวัด ถัดจากนั้นในวันที่ห้าตุลาอำนวยความสะดวกให้บริการสถานที่แก่ภาครัฐจัดประชุมผู้นำท่าเรือเพื่อรับนโยบายฉีดวัคซีนป้องกันโรคโควิด สิบเก้า ต้อนรับการเปิดท่าเรือชมทะเลบัวแดง กิจกรรมต่อไปในวันที่เจ็ดตุลาจัดประชุมเจ้าคณะตำบลและเลขาของเจ้าคณะตำบลและชาวบ้านเพื่อขอมติสร้างวัดบ้านสังคมที่บ้านสังคมตำบลห้วยสามพาดเพื่อนำเรื่องนี้ไปเสนอต่อสำนักพุทธต่อไป สนุกสนานบุญบันเทิงเมื่อมีการติวนักธรรมตรีนักธรรมโทนักธรรมเอกที่วัดหลวงปู่ก่ำคึกคักกันน่าดูเพื่อเตรียมความรู้ไว้สอบในวันที่สิบห้าถึงวันที่สิบแปดตุลาคม ไม่ต้องพักหายใจหายคอกันละสนุกสนานบุญบันเทิงกันต่อไปในวันที่เก้าตุลาวัดหลวงปู่ก่ำก็ได้เปิดเป็นสถานที่ให้บริการฉีดวัคซีนป้องกันไวรัสโควิด สิบเก้า โดยมีผู้มารับบริการถึงสี่ร้อยคนจากหมู่บ้านดอนคงเมืองปังและก็ดอนกลางวันที่สิบห้าถึงวันที่สิบแปดตุลาก็จัดสอบนักธรรมชั้นตรีจำนวนยี่สิบห้ารูปต่อจากนั้นไม่กี่วันก็สอบนักธรรมชั้นโทต่อไปเลยที่สนามสอบเดียวกันนี้คือวัดหลวงปู่ก่ำนี่แหละที่สำคัญในการสอบครั้งนี้ได้มีเจ้าภาพภัตตาหารแก่ถวายพระนักเรียนที่มาสอบได้เห็นรายนามและปราบปลื้มจริงๆในวันที่สิบห้าเดือนตุลา เจ้าภาพคือเจ้าคณะอำเภอประจักษ์ศิลปาคมและเจ้าคณะตำบลอุมจานในวันที่สิบเจ็ดเจ้าภาพคือเจ้าคณะตำบล นาม่วง ในวันที่สิบแปดตุลาเจ้าคณะตำบลห้วยสามพาดเป็นเจ้าภาพอย่างนี้ถ้าสอบกันไม่ได้แล้วก็มีเคืองกันแน่ๆเลยต้องมีไม้เรียวลงก้นสะบั้งสำหรับคนที่สอบตกโอ้โหกิจกรรมมากมายเลยคนจัดนะไม่เหนื่อยหรอกแต่คนอ่านชักจะเหนื่อยซะละขอพักดื่มน้ำดื่มท่าซะหน่อยเด้อ ดอกบัวแดงบานแล้วมาถ่ายรูปไว้ศาลา พฤศจิกาจนฮอดกุมภาเด้อ ไปกันต่อเลยสำหรับกิจกรรมงานบุญอย่างต่อเนื่องในวันที่สิบเก้าตุลาคมทายกผู้ใหญ่บ้านได้ว่าจ้างผู้รับเหมามาฉาบปูนรอบอาคารโรงเรียนสงฆ์ทั้งเสาคานระเบียงก็ฉาบกันไปให้สวยงามดูแล้วใกล้ความจริงแห่งความสำเร็จเข้าไปทุกขณะถัดจากนั้นมาเพียงสองวันคือวันที่ยี่สิบเอ็ดตุลาก็มีงานบุญถวายสังฆทานทายกทายิกาเข้ามาจำศีลอุโบสถและร่วมเวียนเทียนวันออกพรรษาบูชาพระพุทธเจ้ากัน รุ่งขึ้นอีกวัน ยี่สิบสอง ตุลา ก็เดินทางไปร่วมบุญกฐินวัดโนนพระแก้วอำเภอท่าบ่อจังหวัดหนองคาย โดยมีพิธีเทเสาบูชามหาปูชนียาจารย์สร้างเจดีย์แม่ของคงคา
Isn't cold, it's a summer day.
ส่วนวันที่ ยี่สิบหก ถึงวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลา ก็จัดเตรียมสถานที่เพื่อทอดกฐินสามัคคีวัดหลวงปู่ก่ำที่จะจัดขึ้นในวันที่ สามสิบ ตุลาถือเป็นบุญใหญ่มหากาลทานประจำปีอีกงานหนึ่งทีเดียว นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมงานอื่นๆเช่นว่าการช่วยเหลือน้ำท่วมของจังหวัดขอนแก่นจังหวัดกาฬสินธุ์ ตักบาตรในวันอุโบสถศีลแปดค่ำสิบห้าค่ำออกเยี่ยมเยียนผู้ป่วยติดเตียงในตำบลอุ่มจานห้วยสามพาดนาม่วงงานนี้มีท่านเจ้าคณะอำเภอประจักษ์ศิลปาคมเป็นผู้นำ เป็นไงล่ะพี่น้องจุใจไหมล่ะกิจกรรมงานบุญดีๆของทางวัดทางสงฆ์ก็มีมากมายเช่นกันนี่ก็เป็นข่าวดีอย่างมากน่าชื่นอกชื่นใจของวงการพระพุทธศาสนาอันเป็นที่รักของพวกเราทั้งหลายที่ควรรักษาเอาไว้ให้ชื่นอกชื่นใจได้บุญใหญ่ติดตัวกันไปข้ามภพข้ามชาติมีสวรรค์เป็นที่ไปในเบื้องหน้ากันดีกว่านะพี่น้อง